เออ ได้อยู่ฮึบ จัดไปดิ โอ้โห ตกสองตัววายเยอะด้วยแหละ เจ็ด บาทอะ เออ โคตรเวอร์อะ มา ฮึบ
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเกมค่าย pg นะคะ ชื่อเกมชื่อว่า Mahjong Way2 นั่นเองนะคะ มาเราเข้าไปดูตัวเกมกันเลยดีกว่านะจ๊ะ
Okay.
อ่ะโอเค ตอนนี้นะคะ เราก็เข้ามาในตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุนหนึ่งร้อยบาทนะคะ ก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะอ่ะโอเคนะคะ มาเดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะคะ เราไปดูตารางอัตราจ่ายนะคะ ว่ามันจ่ายยังไงเนาะอืม อ่ะโอเคนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาดูตารางอัตราจ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ scatter นะคะสารตัววายนะคะ item ของเขาราคาก็จะแตกต่างออกไปเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะนี่ก็สามเหลี่ยมทองนะท่านผู้ชมนะคะเออตัวคูณนะ scatter มาสามตัวจะได้ฟรีเกมสิบรอบนั่นเองนะคะอ่ะลายเดิมพันที่ถูกต้องลายเดิมพันที่ผิดนะคะเออผิดถูกยังไงลองเข้ามาดูลองเข้ามาชมกันได้นะคะโอเค ก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวเราก็มาเริ่มเล่นกันเลย ก่อนที่เราจะเล่นก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาหมุนกันเลยดีกว่านะท่านผู้ชมอ่ากับ bet สิบบาทนะคะ ไปเลย ฮึบ อ้าวได้อยู่วายเสกมาดิจัดไป ฮึบไหลต่อเปล่าโอ้โหได้อยู่นะท่านผู้ชม แจ๋วก็มาดิ ก็มาดิตัวแพงด้วยจัดไปเฮ้ย โคตรเอาอ่ะบอกเลยรางวัลก้อนโต หนึ่งพันสองร้อยสิบเอ็ด บาท เฮ้ยเวอร์ทุนหนึ่งร้อยบาทแล้วเนี่ยท่านผู้ชม เอา โอ้โหได้หลายต่อไปอีกอือหือดู โคตรเวอร์เลยอ่ะสี่สิบแปดบาท โอ้โห ฮึบ โอ้โห จัดไปดิ ก็มาดิครับนอนๆอือหือ โคตรปังอะบอกเลยสามสองบาทมาเพิ่ม bet ไปเลยสามสิบท่านผู้ชมกำไรเล่นแล้วล่ะตอนเนี้ยมา อืมวัดดวงกันไปเลยนะคะจะรอดจะร่วงก็ดูกันตรงนี้แหละ ฮึบ อือหือได้อยู่มาดีเฮ้ยมาดีโอ้โหย โอ้โหยหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสี่บาทรางวัลเมกานะท่านผู้ชมเออมา โอ้โหไปต่อเลยนะ สำหรับใครนะที่อยากลองเล่นก็เข้ามาสอบถามกันได้นะคะ ทางเรายินดีบริการเนาะนะ อืม มา scatter มาหรือเปล่าจังหวะนี้ เอ้ย scatter เข้าเฉยเลยท่านผู้ชม โอ้โห คิดว่าจะไม่มาแล้วนะคะ มาสิบหมุนฟรีนะคะ ไปดูกัน เออ อ่ะสำหรับใครนะคะที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากเรานะจ๊ะ จัดไปวัยรุ่น โอ้โห ก็มาดี ก็มาดี โอ้โห น่าเสียดายนะคะ วายมาทำอะไรไม่ได้ท่านผู้ชมเอ้ย น่าเสียดายว่ะ ปึ๊บ อือหือ โหดโหดไปเลย อือหือ มา โอ้โห ดูดิ วายมาทำอะไรไม่ได้อ่ะ เออ bet สามสิบ โอ้โห โอ้โห อย่างเงี้ยแบบนี้ดิวะ เฮ้ย เอา เอารอบสุดท้าย เฮ้ย เวอร์ bet สามสิบ ฟรีเกมได้มา สี่ร้อยสิบเอ็ด บาทเวอร์ ท่านผู้ชม อืม ไปต่อ เฮ้ย เกินไปมั้ง ยังไง scatter ต้องมาอีกรอบนึง เพียง ชิบ โอ้โห มาจริงๆนะท่านผู้ชม ใหม่ตัวหรือเปล่า โอ้โห นึกว่าจะมาอีกนะท่านผู้ชม ไป ยังไง ปึ๊บ อือหือ นึกว่าจะไหลต่อนะคะ มา ไปดูกัน สิบหมุนฟรีนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ เอาเหมือนเมื่อกี้นี้แบบนี้ไม่เอา ไม่เอานะท่านผู้ชม อืม แตกนี้แตกหน่อยอย่าเอามาเลย เสียเวลา เออ ไปดี โอ้โห อือหือ เจ็ด สองร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท โอ้โห ฮึบ สวย อือหือ งามๆกันไปเลย สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะจ๊ะ ชึบ สวย ไหลต่อไป เออ นั่นแหละ เบาๆ บางๆ ไปนิด อืม อือหือ อ๋อ ได้อยู่ โอ้โห น่าเสียดายว่ะ สัญลักษณ์เลี่ยมทองมาแบบ อื้อหือ น่าโดนมากอะ จัดไป โอ้โห ตกใจหมดเลย เออ ได้อยู่ ฮึบ จัดไปดิ โอ้โห ตกใจหมดเลย เจ็ดร้อยเก้าสิบหกบาทอะ เออ โคตรเวอร์อะ มา ฮึบ เพียง อ้าว ได้อยู่สิครับ อือหือ อือหือ ร้อยห้าสิบสามบาท รอบสุดท้ายและท้ายสุด อึ๊บ อือหือ สวยๆกันไปเลย เออ อือหือ ร้อยห้าสิบเก้าบาท รวมยอดกันนะท่านผู้ชม โอ้โห ได้มา สี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ ถือว่าโอเคอยู่นะ ทุนหนึ่งร้อยบาทท่านผู้ชมนะคะ รวมเบ็ดเสร็จแล้วนะคะ ก็ได้กำไรมา เจ็ดพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด บาท ถือว่าได้อยู่ อ่ะ โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ได้กำไรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าคลิปนี้เราพูดผิดประการใดเราต้องขออภัยด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า